ที่ดินเพียงหนึ่งไร่สามารถยิ่งใหญ่ได้ด้วยเกษตรดินดี ที่ดินนับหมื่นไร่ก็เปลี่ยนเศรษฐีเป็นยาจกได้ด้วยเกษตรเคมี เชิญรับชมและรับฟังได้ในรายการ ทอชทีวีดินเปลี่ยนชีวิต ตอนมะลิพิชิตฝัน คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับซึ่ง จุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ก็คือแปลงไร่ต้นมะลิ แต่เป็นไร่มะลิเพียงหนึ่งไร่ครับคุณผู้ชมแต่สามารถสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีสร้างผลผลิตที่ดีให้กับครอบครัวของเกษตรกรท่านนี้ได้อย่างดีเลยทีเดียวครับ เรื่องราวทอชทีวีดินเปลี่ยนชีวิตในสัปดาห์นี้จะน่าสนใจและน่าติดตามเพียงใดคุณผู้ชมตามผมมาชมพร้อมๆกันเลยครับ ในทุกๆวาระหรือวันสำคัญต่างๆของไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เกี่ยวข้องกับการกราบไหว้บูชาด้วยแล้วดอกไม้ที่นิยมใช้กันมากในการบูชานั้นก็คงจะเป็นดอกมะลิที่นำมาร้อยเป็นพวงมาลัยบูชาพระก็ดีหรือกราบไหว้บุพการีก็ดีเนื่องจากคนไทยถือดอกมะลิเป็นดอกไม้มงคลมีคุณค่าทางจิตใจทั้งยังมีสีขาวบริสุทธิ์ส่งกลิ่นหอมไปไกลและหอมนานออกดอกได้ตลอดทั้งปีจึงเปรียบได้กับความรักอันบริสุทธิ์ที่เปี่ยมไปด้วยความเมตตากรุณาที่ไม่มีที่สิ้นสุดของแม่ที่มีต่อลูกไม่เสื่อมคลาย ดอกมะลิจึงกลายเป็นสัญลักษณ์ของวันแม่ แต่กว่าจะมาเป็นมะลิที่ร้อยเป็นพวงมาลัยสวยงามนี้ ย่อมต้องกำเนิดมาจากผู้อยู่เบื้องหลังของทุกอาชีพนั่นก็คือเกษตรกรผู้ให้ชีวิตนี่เอง จรัญชูบุระหรือเล็กวัย ห้าสิบสี่ ปีเกษตรกรชาวสวนมะลิในตำบลเขาดินอำเภอเก้าเลี้ยวจังหวัดนครสวรรค์ กำลังม่วนอยู่กับการเก็บดอกมะลิอย่างช่ำชองเพราะเขาปลูกมันมานานกว่า สิบ ปีแล้วตั้งแต่แต่งงานมีครอบครัวตนเองก็ยึดอาชีพชาวสวนมะลิมาโดยตลอด เขาและสามีจะต้องตื่นแต่เช้าเพื่อเก็บเกี่ยวผลผลิตที่เป็นรายได้หลักของครอบครัวนี้นอกเหนือจากไร่มันสำปะหลังของสามีที่อยู่จังหวัดกำแพงเพชร เพราะดอกมะลินี้สามารถเก็บขายได้ทุกวันตลอดทั้งปีจึงมีรายได้ทุกวันจะมากหรือน้อยก็ขึ้นอยู่กับฤดูกาลปริมาณและคุณภาพของผลผลิต ในอดีตที่ผ่านมาเกษตรกรท่านนี้เคยทำไร่มันสำปะหลังมาก่อน และเมื่อแต่งงานมีครอบครัวจึงย้ายมาอยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์ และที่ดินอันน้อยนิดเพียงหนึ่งไร่บริเวณข้างบ้านที่ว่างเปล่า เขาได้นำต้นมะลิมาปลูกเป็นอาชีพ
พี่เล็กครับก่อนหน้านี้ที่จะมาทำสวนมะลินี่พี่เล็กทำอะไรมาก่อน
ขุดมันค่ะ สวนมันค่ะ
อืมสวนมันสำปะหลัง
ค่ะ
นานไหมครับ
นานค่ะ
อยู่กี่ปีทำมันอยู่กี่ปี
หก หก เจ็ดปีค่ะ
อืมมันนี่คือเป็นของเราเองหรือว่าเรา
ของเราเองค่ะ
ทำอยู่ที่ไหนครับ
กำแพงค่ะ
ที่กำแพงเพชร
ค่ะ
อืมพอหลังจากมีครอบครัวแล้วก็ย้ายมาอยู่ที่นี่
ค่ะ
แล้วทำไมถึงตัดสินใจทำสวนมะลิครับ
แฟนก็บอกให้มาทำนี่งานสบายดีค่ะ ก็กลัวลำบาก
อืม อืมเพราะมะลิมันก็ก็ไม่ลำบากเหมือนทำมันสำปะหลังใช่ไหม
ค่ะ
อืมสวนมะลิที่นี่นี่ปลูกมากี่ปีแล้ว
สิบกว่าปีแล้วค่ะ
สร้างเงินให้เราเท่าไหร่แล้ว
ไม่รู้ ไม่ได้นับ
ไม่เคยคิดใช่ไหม
ไม่ได้เคยคิดส่งลูกเรียนหลานเรียนค่ะ
อืม อืมตอนนี้ลูกพี่เรียนอยู่ชั้นไหนแล้วครับ
ออกแล้วค่ะ
จบแล้วเหรอ
จบแล้วทำงานแล้วค่ะ
อ๋อครับก็คือเงินมาจากสวนมะลินี่เลย
สวนมะลิค่ะ
อืมแล้วสวนมะลิที่เนี่ยครับจากเมื่อก่อนนี่เห็นว่าใช้แต่เคมี
ใช้แต่เคมีค่ะ
อืมแล้วมันเป็นยังไงบ้างครับ
มันไม่ได้ผลประโยชน์อะไรสักนิดเลยค่ะ ได้ก็พอกินพอไปวันๆค่ะ
อืม เพราะว่าต้นทุนมันก็สูงใช่ไหม
สูงค่ะ
อืมดินมันแข็งไหมครับ
แข็งค่ะ
เพราะส่วนใหญ่ผมไปเจอหลายๆที่เขาบอกว่าผลเสียที่เกิดจากการใช้ปุ๋ยเคมีเยอะๆก็คือดินมันแข็ง
เยอะ ค่ะ
ดินมันแข็งแล้วก็ทำให้ต้นพืชมันไม่ค่อยเจริญเติบโตเพราะรากมันหากินไม่ไกลใช่ไหมครับ
ค่ะ
พอมาใช้นวัตกรรมดีๆคือปุ๋ยที่ดีนี่เห็นความเปลี่ยนแปลงเลย
ค่ะ
อืม
แฟนบอกใช้ทอช ก็ลองใช้ค่ะ
อืมตอนแรกเชื่อไหมครับ
ที่แรกไม่เชื่อค่ะ ที่แรกไม่เชื่อกลัวเขาว่าเขาบอกกับใครใครก็ไม่เชื่อ
อืม
แล้วลองตัวเองก็ได้มาตลอด
อืม อืมกำไรเหลือมากขึ้น
มากขึ้นค่ะ
อืมสวนมะลิเนี่ยคือมันให้ผลผลิตกับเราทุกวัน
ทุกวันค่ะ
ทั้งปี
ทั้งปีค่ะ ว่าหน้าร้อนหน้าหนาวได้หมดค่ะ
อืม อืมมันก็ถือว่าเป็นข้อดีของมันนะ
ค่ะ
แสดงว่ายิ่งในช่วงเทศกาลเนี่ยวันพ่อหรือวันแม่นี่ก็แสดงว่าราคาก็ต้องดี
ค่ะ
อืมวันหนึ่งเนี่ยครับเก็บได้กี่กิโลกรัมสูงสุดที่เคย
สูงสุดก็สี่สิบโล
สี่สิบกิโล
ค่ะ
อืมเก็บกันกี่ชั่วโมงครับเนี่ยตั้งตื่นแต่เช้า
สองโมง เอ่อ หกโมงเช้ายันเที่ยงค่ะ
อืมหกโมงเช้าถึงเที่ยงเลยอืมแล้วมันปริมาณดอกมะลิที่เราเก็บได้ในปัจจุบันเนี่ยเทียบกับเมื่อก่อนเนี่ยมันเท่ากันไหม
ไม่เท่าค่ะ
เมื่อก่อนเก็บได้เท่าไหร่
เมื่อก่อนได้สามสิบไปยี่สิบโล
อืมโหก็เกือบสองเท่าเลย
เกือบสองเท่า แต่นี่หนอนเยอะค่ะ
อืมผมเห็นดินที่เนี่ยดีมากๆเลยเพราะว่าแสดงว่าพี่ก็ใช้ดินที่ดีใช้ทอนี่มานานแล้วทีครับ
นานแล้วค่ะ แฟนบอกให้ใช้ก็ใช้
กี่ปีแล้วครับ
ได้มาสองปีเข้าปีที่สองก็ปีนี้แหละค่ะ
อืม แสดงว่าตอนนี้พี่ก็เห็นความสำคัญของดินแล้ว
ค่ะ
ใช่ไหมถ้าทำให้ดินมันดี พืชมันก็เจริญงอกงาม
ค่ะ
อืมส่วนมะลิที่นี่มันก็ จะให้รายได้กับเรา
ใช่ค่ะ
ผมสังเกตอย่างหนึ่งก็คือพี่เนี่ย พื้นฐานของพี่เลยเนี่ยคือเหมือนพี่เนี่ยเอาใจใส่ดูแลกับสวนมะลิแห่งนี้มาก
ค่ะ
เพราะอะไรครับมันผูกพันหรือว่าเราเห็นว่ามัน
ผูกพันค่ะ
อืมมัน
ผูกพันกับมะลิค่ะ
เพราะเราอยู่กับมันมานาน
อยู่กันมานานค่ะ
ตื่นแต่เช้าต้องมาเข้ามาหาพวกมันละ
ค่ะ
อืมแล้วพวกนี้ก็สร้างรายได้ให้เราใช่ไหมครับ
ค่ะใช่ค่ะ
อืม เพราะโดยปกติแล้วเนี่ยตัวพี่เองก็ค่าใช้จ่ายอะไรก็ไม่ค่อยเยอะมากมาย
ไม่ค่อยเยอะค่ะ
อยู่ง่ายๆต้นทุนชีวิตต่ำ
เดินทางมาไกล กายที่อ่อนล้า อุปสรรคปัญหามากมายเหลือเกิน เส้นทางยังแสนไกลแต่จะเหนื่อยเพียงใดไม่เคยหวั่น หวังเพียงเห็นเจ้าเติบโต ศรัทธาในจุดหมายก้าวไปด้วยคำสอน เกษตรกรคือผู้ให้ชีวิต แต่ชีวิตผู้ให้ กำลังจะตายฟ้ามืดมน ฉันคนนี้จะเป็นคบเพลิงส่องนำทาง พันธกิจของฉัน ก็คือนำความทุกข์ของเธอ ออกจากใจ เผาด้วยไฟที่ลุกโชน แม้น้ำตารินไหล ความตั้งใจไม่เคยแปรเปลี่ยนความสุขของฉันนั่นก็คือชีวิตที่สุขของเธอ เป้าหมายของฉันในวันนี้ คือการปลดความทุกข์ใจ ของเกษตรกรไทย ให้หมดไปจากผืนแผ่นดินนี้ ความเจ็บช้ำ คราบน้ำตา ฉันเคยเป็นมาก่อน ส่งมือมาให้ฉัน เรา จะเดินไปด้วยกัน พันธกิจของฉัน ก็คือนำความทุกข์ของเธอ ออกจากใจ เผาด้วยไฟที่ลุกโชน แม้น้ำตารินไหล ความตั้งใจไม่เคยแปรเปลี่ยน ความสุขของฉัน นั่นก็คือชีวิตที่สุขของเธอ นับเวลาจากนี้ จะพลีกายใจและวิญญาณ ให้กับเธอเป็นพันธกิจรับใช้ผู้ให้ชีวิต เป็นพันธกิจรับใช้ ผู้ให้ชีวิต
แล้วมันเคยมีไส้เดือนออกมาให้เราเห็นบ้างไหม
มีค่ะ แต่เป็ดกินหมดค่ะ
เป็ดกินหมด
เป็ดกินหมด เป็ดมาเขาขังวันนี้ขัง
ความยิ่งใหญ่ที่เกิดขึ้นบนผืนดินเพียงน้อยนิด เกษตรกรสามารถลิขิตได้ด้วยตนเอง มิใช่ปล่อยให้ผู้อื่นลิขิต ชีวิตชาวไร่ ชาวนา ชาวสวนผู้ให้ชีวิตทั้งหลาย ความปรารถนาทุกสิ่งบนโลกใบนี้ ย่อมสำเร็จได้ด้วยมานะของตนเอง เชิญติดตามรับชมและรับฟังต่อกับทอชทีวีดินเปลี่ยนชีวิตตอน มะลิพิชิตฝันได้ในตอนต่อไป